สวัสดียามเช้าครับทุกคน วันนี้พามาชม ไม้ประดับไม้มงคลนะครับอโกลนีมา มีหลายสายพันธุ์นะครับ อันนี้คือ แก้วมณี เรียกหลายชื่อนะครับ ใบสวย แก้วมณี อันนี้ก็จะอีกชื่อหนึ่งนะครับนี่เรียกแก้วกาญจนา รดน้ำใหม่ๆตอนเช้าๆก็จะสวยมากนะครับ แก้วกาญจนา ส่วนอันนี้มณี แก้วมณี ชื่อมงคล ก็คือ แล้วแต่จะเรียกเอานะครับ เรียกตามลักษณะของใบของสี ก็คืออโกนิมานะครับไม้มงคล อันนี้ก็เป็นอีก สายพันธุ์หนึ่ง